สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะมาคุยกันเนี่ย ขออนุญาตย้อนกลับไปหาเรื่องของ basic นะฮะ เครื่องมือ basic ในการบริหารทรัพยากรบุคคลตัวหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่า คนที่ทำงานทางด้าน HR ทุกคนจะต้องรู้จักเครื่องมือตัวนี้ มันมีชื่อว่า Job Description นะภาษาไทยเราจะเรียกว่าคำบรรยายลักษณะงานบ้างนะฮะ ใบพรรณนาหน้าที่งานมากบ้าง แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเรียกมันว่า JD ซะเยอะ นะคำว่า Job Description หรือ JD เนี่ยผมว่ามันเป็นเครื่องมือพื้นฐานสำคัญเลยนะครับ ในการบริหารทรัพยากรบุคคลขององค์กรเรา เพื่อให้ต่อยอดไปในเรื่องต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ กรณีที่องค์กรเราไม่มี ผมก็มีคำถามมาเหมือนกันนะฮะว่าเฮ้ยองค์กรเราเนี่ยเพิ่งตั้งหรือว่าเราตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ยังไม่มี JD เลย คิดว่าเราควรจะมี JD ไหมหรือ Job Description ไหม ก็ต้องตอบเลยว่าถ้าท่านจะบริหารทรัพยากรบุคคล แล้วกำลังจะมีระบบบริหารทรัพยากรบุคคลนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการสรรหาคัดเลือก ระบบการพัฒนา ระบบค่าจ้างเงินเดือน ระบบการประเมินผลงานนะครับที่ถูกต้องหรือเรื่องของ career path career plan เนี่ยถ้าเราต้องการมีสิ่งเหล่านี้อย่างเป็นระบบแนะนำว่าเราควรจะต้องทำ job description เป็นพื้นฐานเอาไว้ นะก็คือต้องเขียนให้ชัดเจนนะฮะว่า job description เนี่ยแต่ละตำแหน่งในองค์กรของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไร นะก่อนจะไปถึงตัวนั้นเนี่ย ปกติเราเขียน job description เราจะเขียนบนพื้นฐานของตำแหน่ง ไม่ได้เขียนบนพื้นฐานของคนจำนวนคนที่ทำงานนะครับ เช่น อะไรที่เรียกว่าตำแหน่งบ้าง อย่างสมมุติว่ามีพนักงาน 10 คน 10 คนนี้ทำงานเหมือนกันหมดนะฮะอาจจะเราจ้างอย่างสมมุติว่าเราอยู่ใน warehouse นะครับมีพนักงานคนขับรถโฟล์คลิฟต์ก็แล้วกันนะฮะมีอยู่ 10 คนขับรถโฟล์คลิฟต์ซึ่งขับไปขับมาอยู่ใน warehouse นี่แหละนะเอาของขึ้นลงบ้างเก็บของบ้างนะครับ 10 คนนี้ทำงานเหมือนกันเลย แต่ละวันอาจจะถูกมอบหมายไป พื้นที่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วงานก็คือเหมือนกันทดแทนกันได้หมดทุกจุด ขับรถ ตัวโฟล์คลิฟต์เป็นนะฮะ10 คนนี้เราจะถือว่าเป็น 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเขียน JD เขียนแค่1 job เท่านั้น ไม่ได้เขียน 10 นะฮะ นี่คือสิ่งแรกเลยที่ HR จะต้องทำให้ผู้บริหารทุกระดับ รวมถึงพนักงานด้วยนะฮะ เข้าใจว่าคำว่าตำแหน่งงานที่จะต้องทำ job description เนี่ย มันมีความหมายว่าอะไร ไม่ใช่พนักงานเรามี 500 คนก็ต้องเขียน JD 500 ฉบับ อันนี้ไม่ถูกละ นะเพราะว่า 500 คนอาจจะมีคนที่ทำงานเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ หรืออาจจะสัก 95% ทำงานเหมือนกันเนี่ย ผมก็ยังมองว่ายังสามารถที่จะใช้ JD พื้นฐานชุดเดียวกันได้ แล้วอาจจะต่อยอดบางข้อออกไป อันนั้นก็ถือว่าเป็นแยกกันคนละ job ก็ยังพอได้อยู่นะครับ อย่างไรก็ดีเวลาเราเขียน job description จะเขียนอยู่บนพื้นฐานของคำว่าตำแหน่งงาน พอเรารู้แล้วคราวนี้ทาง HR ก็ต้องมานั่งนับแล้วนะครับว่าตำแหน่งขององค์กรเราเนี่ยถือว่ามีกี่ตำแหน่ง เวลาจะนับตำแหน่งเนี่ยส่วนใหญ่ JD จะได้มาก็ต่อเมื่อนะฮะเราต้องมีผังองค์กรหรือที่เราเรียกว่า organization chart ที่ชัดเจน นะว่าแต่ละเลเวลจะมีตำแหน่งอะไรบ้างนะฮะก็คือพูดง่ายๆเราต้องแบ่งเลเวลให้ชัดนะครับ Director Manager Supervisor นะฮะลงมาเป็น Officer สมมติมีตามนี้ละแต่ละเลเวลจะมีตำแหน่งอะไรบ้างนะครับผอ.ฝ่ายอะไรนะฮะเรื่องของผู้จัดการฝ่ายอะไรบ้างลงจนถึงพนักงานจะต้องมีพนักงานตำแหน่งอะไรบ้างสิ่งเหล่านี้มันต้องถูกดีไซน์ออกมาตั้งแต่ตั้งองค์กรละว่าองค์กรเราจำเป็นที่จะต้องมีตำแหน่งงานหลักๆอะไรบ้างมีหน่วยงานอะไรบ้างตำแหน่งงานอะไรบ้างถูกไหมครับหลังจากนั้นเราถึงจะมาพิจารณาว่าแต่ละตำแหน่งที่อยู่ในผังองค์กรเนี่ย เรามอบหน้าที่และความรับผิดชอบอะไรให้กับแต่ละตำแหน่งบ้างเราก็จะเริ่มเขียนบรรยายลักษณะงานออกมาละ ส่วนใหญ่เวลาเราทำ JD เนี่ยมันทำได้2จังหวะนะฮะจังหวะแรกก็คือทำในขณะที่องค์กรยังไม่มีใครเลย นะทำขึ้นมาเพื่ออะไรฮะเพื่อเป็นพื้นฐานในการหาคนเข้ามานะครับอย่างสมมติว่าเราต้องการจะตั้งบริษัทขึ้นมาเปิดโรงงานนะครับในโรงงานจะต้องมีตำแหน่งอะไรบ้างเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะกำหนดตำแหน่งหลักๆขึ้นมาก่อนตอนที่เรา set up โรงงานหลังจากนั้นตำแหน่งหลักพวกนี้ฮะมันจะค่อยๆขยายถ้าโรงงานหรือว่าบริษัทเราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ย JD มันจะยังไม่นิ่ง นะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเพิ่ม job description ได้อยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับเพราะว่าเราค่อยๆเสริมเข้าไปจากเดิมทีset up โรงงานเอาเครื่องจักรเข้าอาจจะต้องมีจัดซื้ออาจจะต้องมี engineer อาจจะต้องมีผู้จัดการหน่อยนึงนะฮะที่ดูแลในงาน set up โรงงานทั้งหมดพอหลังจากโรงงานจะเริ่ม run เนี่ยหลังจากนี้เราจะต้องเริ่มทำเรื่องของตำแหน่งที่จะต้องเข้ามา operate โรงงานทั้งหมดละว่าเราจะต้องมีตำแหน่งอะไรบ้างโรงงานมีกี่ลายการผลิตแต่ละลายการผลิตจะต้องมีหัวหน้ากะไหมหัวหน้าลายไหมนะแล้วก็แต่ละกะแต่ละลายจะต้องมีพนักงานประจำเครื่องกี่คน พวกนี้จะถูกกำหนดออกมาชัดเจนหลังจากนั้นเราก็จะเขียนนะฮะหน้าที่และความรับผิดชอบก่อนที่จะรับคนเข้ามา อันนี้เราเรียกว่าทำ JD กันตั้งแต่ก่อน ที่จะหาคนเลยนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่เวลาเราหาคนเนี่ยเราจะได้กำหนดสเปคได้ถูกต้องว่าคนที่เราจะเอาเข้ามาเนี่ยนะทำงานแบบนี้เพราะฉะนั้นงานแบบนี้ต้องใช้คนแบบไหนมันก็จะเป็นมาตรฐานในการหาคน แต่อันนั้นคือจุดแรกเลยนะครับ อันนั้นคนที่ทำตรงนี้จะต้องมองเห็นภาพชัดเจนมากนะครับว่าโรงงานเราจะต้องทำอะไรแล้วภาพของแต่ละตำแหน่งจะต้องทำอะไรบ้างอาจจะไม่ครบ 100% นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เท่าที่เห็นมาเนี่ย 70% cover งานอยู่ละอีก 30% อาจจะมาเปลี่ยนทีหลังหลังจากที่มันเริ่ม set up หรือว่าเริ่ม run โรงงานได้ละ อันนั้นคือเคสที่1เคสที่2เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือตอนที่เราทำธุรกิจใหม่ๆหรือเปิดบริษัทใหม่ๆเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยไปใส่ใจเรื่องของ JD สักเท่าไหร่ก็จ้างเข้ามาทำอะไรก็ทำไปมอบหมายงานด้วยปากเปล่าก่อนนะครับพอหลังจากที่เรามอบหมายงานสักพักหนึ่งงานมันเริ่มลงตัวเริ่มคงที่ เราก็เริ่มหันมาจะทำ JD ละเนี่ยเคสนี้ก็คือเท่ากับว่าเราทำ job description หลังจากที่งานมันเริ่มลงตัวละ เคสนี้จะค่อนข้างง่ายกว่านะครับ เพราะว่าใช้จินตนาการในการคิดเรื่องของขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยน้อยกว่า เพราะเราเขียนบนพื้นฐานของสิ่งที่พนักงานแต่ละตำแหน่งทำจริงๆ นะก็จะเป็นลักษณะของการมอบหมายให้กับหัวหน้าเป็นคนเขียนนะแล้วก็เขียนตามสิ่งที่เขาได้รับผิดชอบก็คือสิ่งที่องค์กรมอบหมายนะฮะซึ่งจังหวะตรงนี้ถ้าเราเปิดองค์กรมาไม่นานนัก งานที่มอบหมายส่วนใหญ่มันจะตรงกับตำแหน่งอยู่แล้ว แต่ถ้าองค์กรเราเปิดมาค่อนข้างนานแล้วพนักงานมี ไม่เยอะนะฮะก็คือคนนึงรับผิดชอบมันจะทุกงานเลยเนี่ยเคสนี้อาจจะต้องตรวจดีๆนะฮะว่า งานบางงานใช่สำหรับตำแหน่งนี้ไหมถ้าไม่ใช่เราอาจจะต้องดึงออกแล้วก็set up ตำแหน่งใหม่ขึ้นมาเพื่อเอาบางงานเนี่ยใส่เข้าไปกับตำแหน่งใหม่นะเพื่อให้เหมือนกับผ่อนเรื่องของภาระหน้าที่ของแต่ละคนลงไปนะฮะอันนั้นคือเรื่องของวิเคราะห์อัตรากำลังละ แต่ถ้าเรามองในมุมของ job description นะฮะ เราทำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเป็นคำถามเสมอก็คือสมมติเรามีงานเรียบร้อยแต่ก่อนจะทำเสร็จก็ต้องมีคนเขียนถูกไหมฮะก็จะมีคำถามตามมาว่าแล้วใครล่ะจะต้องทำหน้าที่เขียน job description ดี เคสนี้ก็มีข้อถกเถียงกันเยอะนะฮะ ทาง Line Manager ก็แรกๆก็มักจะบอกว่าก็ให้ HR ไง HR เขารับผิดชอบเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นฝ่ายบุคคลจะต้องทำหน้าที่เขียน JD HR ก็ท้วงบอกว่าโอ้ยผมไม่รู้งานพวกพี่เลยแต่ให้ผมเขียนออกมาได้ยังไงตรงๆ ผมก็เขียนได้แค่กว้างๆ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ากว้างๆเนี่ยมันก็จะเอามาใช้ในการบริหารทรัพยากรบุคคลไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นคนที่เขียนดีที่สุดก็คือ Line Manager นะในยุคปัจจุบันเนี่ยคนที่เขียน JD ขององค์กรส่วนใหญ่นะครับก็คือคนที่เป็น Line Manager นี่แหละ จะทำหน้าที่เป็นคนเขียน Job Description ของตัวเองของลูกน้องตัวเองที่ขึ้นตรงนะครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่ให้พนักงานที่เป็นเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนเขียนนะครับ หลักการก็คือหัวหน้าน่าจะรู้งานของลูกน้อง หัวหน้าต้องเป็นคนมอบหมายงานให้ลูกน้อง ดังนั้นหัวหน้าจะต้องเขียน JD ของลูกน้องได้นะในแต่ละแง่มุม อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในยุคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้บังคับบัญชาทุกคนทุกระดับเนี่ยของแต่ละองค์กรก็จะต้องมีทักษะในการเขียน job description ล่ะ ประเด็นที่ตามมาก็คือพอเราเริ่ม เห็นภาพตรงนี้แล้วว่าใครเป็นคนเขียนเนี่ยแล้วบางองค์กรเอง Line Manager ก็ยอมรับนะครับว่าโอเค งานตรงนี้เป็นหน้าที่ของเขา แต่เนื่องจากว่า ทักษะในการเขียนของเขาเนี่ยมัน Line Manager สมมุติมี 10 คนเนี่ย10 คนก็จะมีทักษะที่ต่างกันไป ดังนั้น JD ของแต่ละองค์กรก็ยังคงมีประเด็นในเรื่องของวิธีการเขียนนะครับ Manager บางคนเขียนเก่งมาก โอ้โห ร้อยเรียงออกมาเป็นเรื่องราวนะฮะ อ่านแล้วเห็นภาพเลยว่าแต่ละตำแหน่งทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการเขียนก็สละสลวยถูกต้องหมด Manager บางคนโดยเฉพาะในสายช่าง ก็จะเขียนแค่สั้นๆนะฮะทำอะไรบ้าง ซ่อม ซ่อมอะไรล่ะ ซ่อมเครื่องจักรนะฮะเขียนแค่นี้ฮะ เมื่อเทียบกับอีกคนนึงเขียนยาว เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นปัญหาทางด้านมาตรฐานในการเขียน JD ของเรา ใครล่ะที่จะเป็นคนแก้ตรงนี้ คนแก้ไขตรงนี้ก็คือคนกลาง ซึ่งก็คือฝ่ายบุคคลนั่นเองนะครับ วิธีการมี 2 แนว ถ้าสมมุติเราต้องการจะให้ Line Manager เป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้จริงๆ HR อาจจะต้องไปหาวิทยากรที่สอนเรื่องการเขียน JD ได้มาตรฐานเนี่ยมาแนะนำวิธีการเขียนให้กับ Line Manager เพื่อให้เขาเอาไปเขียน แล้วก็ส่งมาให้ HR โดยที่ HR จะต้องทำหน้าที่ edit นะฮะ ต้องเป็นคนที่คอยปรับแก้ และที่สำคัญก็คือหลักการเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่า เวลาเขียน JD เนี่ยฝ่ายบุคคลจำเป็นอย่างมากที่จะต้อง list หรือว่า เขียนรายการของคำกริยาต่างๆในแต่ละระดับออกมาให้ชัดเพื่อทำมาเป็นคู่มือในการเขียน JD ให้กับ Line Manager ด้วย นะอย่างที่ผมเจอมาบ่อยมากนะครับ หัวหน้าอาจจะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนะครับเขียน JD ออกมาว่าวางแผนการทำงานของฝ่าย แต่พอเป็นผู้จัดการฝ่ายซึ่งเป็นลูกน้องของผอ.นะฮะเขียนข้อแรกว่าวางแผนกลยุทธ์นะครับ แค่คำสองคำนี้มันก็เห็นความต่างแล้วนะฮะวางแผนกลยุทธ์มันควรจะใช้กับระดับบนส่วนถ้าเป็นผู้จัดการก็น่าจะเป็นลักษณะของการวางแผนงานหรือแผนปฏิบัติการแล้วแต่ คำพูดพวกนี้ฮะฝ่ายบุคคลจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเขียน ออกมาให้ชัดว่าถ้าเป็นระดับผอ.นะจะต้องใช้คำว่าวางแผนกลยุทธ์ กำหนดนโยบายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเป็นระดับผู้จัดการฝ่ายห้ามเขียนพวกนี้นะจะต้องเป็นลักษณะของการ วางแผนงานของฝ่ายแล้วก็มีรายละเอียดอธิบายต่อ นะก็ต้องมีกำหนดพวกนี้พอถึงระดับล่างหน่อยก็จะเขียนว่าเป็นลักษณะวางแผนปฏิบัติการนะฮะข้างบนอาจจะเขียนว่ากำกับดูแลข้างล่างอาจจะเขียนว่าควบคุมการทำงานมันจะต้องมี wording ที่แสดงความแตกต่างของแต่ละเลเวลของตำแหน่งงานไว้ด้วยไม่งั้นแล้วตีกันมั่วเลยนะก็จะเกิดอาการว่าใครเขียนเก่งก็จะบรรยายแบบสุดยอดอ่านแล้วเหมือนเป็นผู้อำนวยการซะเองแต่จริงๆแล้วตำแหน่งอาจจะเป็นแค่เพียงหัวหน้าแผนก เป็นไปได้นะครับแล้วก็เจอมาหลายที่แล้วด้วย เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่ามันไม่มี center ตรงกลางที่จะบอกว่าควรจะใช้ศัพท์คำว่าอะไรบ้างควรจะใช้ wording แบบไหนบ้างนะครับอันนี้คือตัวแรกที่ฝ่ายบุคคลจำเป็นอย่างมากนะฮะที่จะต้องเขียนคู่มือในการเขียน JD ให้กับ Line Manager ไว้ประกอบการเขียน JD ของตำแหน่งงานของหน่วยงานเขาเองพอส่งมาให้ฝ่ายบุคคลแล้วนะครับฝ่ายบุคคลเองจะต้องตรวจนะฮะแล้วก็คอยปรับแก้ไขให้มันอยู่ในมาตรฐานเดียวกันอันนี้ก็คือวิธีการถ้าบางหน่วยงานเขียนไม่ค่อยเป็นหรือเขียนไม่ค่อยเก่งฝึกแล้วอะไรก็แล้วตั้งใจที่จะเขียนแต่เขียนออกมาก็ยังไม่ค่อยได้เพราะจริงๆแล้วการเขียนต้องยอมรับว่ามันเป็นทักษะอย่างหนึ่งบางคนนี่ เขียนไม่ได้จริงๆนะฮะแต่พอให้พูดเนี่ยพูดได้อาจจะต้อง HR ต้องใช้วิธีโอเคงั้นพี่อัดเทปมาให้ผมหน่อยอธิบายมาข้อ1ข้อ2ข้อ3ทำอะไรบ้างเห็นภาพดีแล้วเดี๋ยว HR จะเป็นคนร่างขึ้นมาแล้วส่งกลับไปให้ตรวจ แบบนี้ก็ยังโอเคกว่านะครับ ก็ลองหาวิธีการที่เหมาะที่สุดนะฮะเพื่อให้ได้ข้อมูลการทำงานของแต่ละตำแหน่งออกมา หลังจากนั้นฝ่ายบุคคลก็ต้องเขียนแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ส่งไป หลังจากนั้นถึงจะเอา JD เนี่ยมาทำงานในการบริหารทรัพยากรบุคคลต่อ ไม่ว่าจะเป็นสรรหาคัดเลือกก็ต้องอ้างอิงมาที่ JD ตัวนี้ การบริหารค่าจ้างเงินเดือน การจัดระดับงาน job ไหนอยู่ระดับไหนก็ต้องอ้างอิง JD ตัวนี้ การขยับเรื่องของ career path ก็ต้องดูเลยว่า JD job นี้อยู่เลเวลอะไร ถ้าจะเลื่อนต่อไปเลเวลถัดไปเนี่ยจะต้องมีอะไรยากขึ้นบ้าง ต้องมอบหมายอะไรกันที่มันสูงขึ้นบ้าง อันนี้ก็ต้องอาศัย job description เป็นตัวบอกนะไม่งั้นแล้วทุกอย่างมันจะกลายเป็น ตามใจหัวหน้า แล้วหัวหน้าแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน สุดท้ายระบบในการบริหารคนของเราก็จะวุ่นๆนะครับ นั้นถ้าเราทำ JD แล้วนะครับทำเสร็จแล้วสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมอัปเดตอยู่อย่างเสมอ เวลาเราอัปเดตเนี่ยคงต้องดูที่งานเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้างานของเขาเปลี่ยนก็ไปกระตุ้น Line Manager ว่าเฮ้ยงานของลูกน้องพี่มันเปลี่ยนแล้วนะ ช่วยอัปเดตมาด้วย บางครั้ง HR ไม่รู้หรอกนะครับว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเปลี่ยนแปลงการทำงานอะไรบ้าง ดังนั้นส่วนใหญ่ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าทุกๆต้นปี ฝ่ายบุคคลก็จะออก memo ฉบับหนึ่งส่งไปยัง Line Manager ทุกคน ว่าหลักการที่ผมชอบทำก็คือ ส่งไปแล้วก็มีข้อความ ย่อหน้าสุดท้ายนะฮะอาจจะเขียนไว้ลักษณะที่ว่าถ้า คือจะอธิบายย่อหน้าต้นๆก่อนว่า job description เนี่ยมีความสำคัญนะในการทำงานในการบริหารทรัพยากรบุคคลโดยเฉพาะเรื่องการบริหารค่าจ้างอันนี้เราแตะไว้หน่อยเพื่อทำให้เขา รู้สึกตกใจนิดนึงว่าเฮ้ย JD มันจะมีผลกับเงินเดือนค่าจ้างลูกน้องตัวเองนะดังนั้นอย่าลืมอัปเดต แล้วก็ทิ้งท้ายไปว่าถ้าภายใน 31 มกราคม เรายังไม่ได้คำตอบของหน่วยงานคุณนั่นแปลว่า JD ของคุณยังคงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการบริหารค่าจ้างเงินเดือนอะไรทุกอย่างของฝ่ายคุณยังคงรักษาสภาพเดิมนะ ก็เขียนอ้างอิงไว้แบบนี้เลย นะแต่สุดท้ายถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเนี่ยแล้วเขาเจอคำพูดนี้ Line Manager จะรีบแจ้งกลับมาว่าเอ้ย JD ลูกน้องผมเปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตมาให้ แล้วก็ช่วยดูหน่อยนะฮะว่าจริงๆแล้วค่างานเป็นยังไง blah blah อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการถัดไปละ ก็พยายามส่งเสริมนะครับ HR เองคงต้องกระตุ้น Line Manager ว่าขอความร่วมมือนะฮะ CEO เองคงต้องมีนโยบายออกมาว่า Job Description ถ้าเราจะเน้นการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า JD มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยหลายองค์กรทำไม่สำเร็จก็เยอะทำสำเร็จแล้วไม่เอามาใช้ก็เยอะทำสำเร็จแล้วไม่มีการอัปเดตก็เยอะ สุดท้ายพอมีปัญหาเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรบุคคล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหาคนไม่ตรงบ้าง training คนไม่ตรงบ้าง KPI ทำไมกำหนดออกมาแล้วกับที่ทำจริงมันไม่เหมือนกันบ้างนะครับ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยวิ่งไปหาต้นตอหมดเลย ท่านลองคิดดูสิฮะ มันวิ่งไปหาต้นตอเดียวกันทั้งหมดคือ job description เราจะบอกว่ามันเป็นเอกสารง่ายๆ แต่จริงๆแล้วอย่ามองข้ามความง่ายของมันนะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราทำเสร็จแล้วเราบริหารจัดการดี ระบบ HR ของท่านเวลาอ้างอิงมาที่ตัว JD ตัวเนี้ย ทุกคนจะมี วิธีการคิดวิธีการตอบคำถามที่มันมีเหตุมีผล แล้วก็มีที่มาที่ไปณจุดเดียวกัน ก็คือตัว job description ถ้ามันเก่าแล้วก็เปลี่ยนถูกไหมฮะถ้ามันไม่อัปเดตก็เปลี่ยนซะ นี่คือความสำคัญนะครับ แล้วก็วิธีการทำเรื่องของ job description ก็อยากฝากเอาไว้นะครับว่ามันอาจจะดูเป็น basic มากๆสำหรับงาน HR แต่ basic ตัวนี้ทำให้ระบบ HR ของหลายองค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จมามากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามความสำคัญของ job description อย่างเด็ดขาด ก็หวังว่า podcast ตัวนี้น่าจะพอช่วยทำให้ท่านได้ไอเดีย ในการเขียนในการจัดทำและการบริหารจัดการเรื่อง JD ขององค์กรท่านให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะฮะพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ